วันนี้จะมาบอกวิธีการตัดแต่ง ช่อดอกมะเขือและกิ่งลำต้นของมะเขือเพื่อให้ได้ช่อใหญ่ นะครับ มะเขือเนี่ยเพื่อเราปลูกมาแล้วเนี่ยมันจะมี กิ่งแขนงกับกิ่งหลักเห็นไหมครับเป็นเป็นง่ามเป็นง่ามนะครับเป็นง่ามแบบนี้ อ่า ผมก็อันเนี้ยคือลำต้นหลักของมันตั้งแต่ที่แรกแต่ผมจะไม่เอาไว้ผมจะเอาดอกเอาดอกไว้อย่างเดียวแล้วตัดยอดแล้วจะเลี้ยงกิ่งแขนงเป็นลำต้นหลักขึ้นไปแทนใช่ไหมกิ่งแขนงลำที่เป็นลำต้นหลักเนี่ย ดอกเขาจะมาช้าหน่อย นะครับเราจะเลี้ยงยอด แต่กิ่ง กิ่งแขนงที่เป็นลำต้นหลักเนี่ยดอกช่อดอกเขาจะมาไวนะครับแล้วช่อดอกเขาจะใหญ่ใหญ่กว่ากิ่งสาขานะครับงั้นถ้าเราดักอยากได้ช่อใหญ่ ให้ทำการตัดยอดอันนี้ผมตัดยอดไปแล้วเห็นไหมเราจะเราจะได้สองสองสอง ช่อดอกสองฉัตรหนึ่ง อันนี้คือหนึ่ง สองแล้วช่อจะใหญ่แบบนี้ครับ เนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยใหญ่ เนี่ยใหญ่ดูช่อข้างล่างเบลอเทอร์เลยนี่ยังต้นเล็กอยู่นะครับอายุสามสิบกว่าวัน นะครับ อ่าผมจะทำแบบนี้ทุกต้นเลยครับทุกต้น เห็นไหมครับ เพื่อเพื่อสะดวกในการ เอ็นต้น นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ลำต้นหลัก มีดอกผมเอาดอกไว้ เด็ดยอด เลี้ยงกิ่งรองแทน นะครับเลี้ยงกิ่งรองแทนเหมือนกันทุกต้นเลยครับเราทำเหมือนกันทุกต้น นั้นเราจะได้ช่อใหญ่ นะครับ เราจะได้ช่อใหญ่ เล็กๆน้อยๆครับลองทำดูนะครับลองทำดู นะครับอันนี้เกิดจากการสังเกตและการทดลอง นะครับหลายรอบลำทำลักษณะแบบนี้จนได้ได้ข้อยุติว่ามันมีช่อใหญ่จริง ก็เลยนำนำมาเผยแพร่นะครับนำมาเผยแพร่ เนี่ยช่อใหญ่ทุก แล้วช่อดอกมีขนาดใหญ่พอช่อดอกมีขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะติดง่าย นะครับ มันก็จะติดง่าย นี่ครับเห็นไหมครับ ช่อเขาใหญ่มาก นี่น่าจะเป็นกิโลครับ เห็นไหม อันนี้เอ็นต้นไปรอบแล้วเดี๋ยวพอถึงค้างข้างบนเราจะเอ็น ไปทำแนวนอนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิป เสริมให้ดูอีกทีเห็นไหมครับเนี่ย อ่าอันนี้กิ่งหลักเด็ดออก นะครับ เลี้ยงกิ่งสาขาแทน โอเคหนุ่มบูรพาเมล่อนฟาร์ม รายงานสวัสดีครับ